น้อมกราบนมัสการพระอาจารย์ธีระพระไร้นาม กราบสวัสดีพี่น้องที่อยู่ในห้องธีระพระไร้นามอยู่ในห้องอื่นๆทุกท่านนะคะ วันนี้ วิสาก็จะมา เล่าธรรมะให้ฟัง ว่าวิสาได้โพงในธรรมนั้นแบบไหนอย่างไรแล้วทุกวันนี้เป็นอย่างไร นะคะ คือวิสาก็ไม่ ได้รู้คำบาลี มากมายอะไรนักนะคะเอาความเข้าใจของวิสาที่จะเล่าให้ เพื่อนๆพี่ๆฟังนะคะ เราก็รู้แค่ใบไม้ในกำมือเดียว รู้แค่นี้ก็พอค่ะไม่ต้องไปรู้ใบไม้ทั้งป่าให้มัน ยุ่งยากจิตใจกลายเป็นการยึดการติด ในรูปแบบต่างๆในตัวหนังสือในความคิดนึกปรุงแต่งทั้งหลาย ด้วยความทุกข์ถึงได้มาฟังธรรมะของท่านพระอาจารย์ ธีระพาไร้นามทุกแสนสาหัส ทั้งโง่ทั้งเซ่อนะคะ มาแล้วก็ได้เข้ามาฟังธรรมะ พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ ในแอปแดง ครั้งแรกนะคะพอฟังไปได้สักพักหนึ่ง พอฟังไปได้ประมาณสักพักหนึ่งก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่ในช่วงที่1 2 3 4 5ถึงอาทิตย์เนี่ยคือวิสาฟังตลอดเลยเอาบลูทูธอุดหูทำงานไปด้วยก็ฟังไปด้วยคือติด มากเพราะว่ายิ่งฟังมันก็ยิ่งรู้สึกว่า เรา มันมาเปิด ในสิ่งที่มันคว่ำอยู่ให้วิสาได้เข้าใจ ได้รู้ได้เข้าใจในธรรมะได้มากขึ้นแล้วจิตมันก็ค่อยๆ เบาโล่งสบายขึ้นอย่างเงี้ย มันคลายออกจากความทุกข์ ที่เป็นโลกสมมุติว่ามันใช้เป็นความทุกข์ละกันสิ่งต่างๆที่เราได้มีความทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นอยู่ในทางโลกเราเรียกว่ามันเป็นความทุกข์ละกัน แล้วทีนี้ ก็คือวิสาพอวิสาเข้ามาฟังธรรมะพระอาจารย์ ได้ประมาณ1อาทิตย์วิสาก็จับหลักได้ ถ้าทุกคนจับหลักตรงนี้ได้นะคะเอาเป็นแค่เอาขั้นพื้นฐานก่อนก็คือจับหลักให้ได้จับหลักให้ได้ก็คือรู้ว่าคิดนั้น มันไม่ใช่ของเรา รู้ว่า อาการสุขทุกข์ ความพอใจไม่พอใจนั้นมันไม่ใช่ของเรา เนี่ยวิสามารู้ตรงนี้แหละค่ะมารู้ว่ามันไม่ใช่ของเราทั้งที่เมื่อก่อนนี้คือเราเข้าใจตลอดเลยว่ามันเป็นของเราสุขนั้นก็กูสุขกูทุกข์กูคิดอย่างเงี้ยมันก็ปรุงไปทั่วแต่ละวันแต่ละวันมันไม่รู้ว่ามันคิดกี่เรื่องราวมันก็เป็นของกูกูคิดกูคิดมันก็หมักหมมเข้าไปในจิตของเราว่ามันเป็นความทุกข์ของเราจริงๆคือวิสามาเห็นแค่คิดแค่นี้แหละว่าความคิดนั้นมันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของของเรา ที่เราทุกข์เพราะเราไปยึดว่ามันแล้วเราไปเข้าใจว่าไอ้ความคิดนั้นน่ะมันคือของเรา ตรงนี้แหละที่ทำให้วิสาจับหลักตรงนี้ได้แค่นี้แหละค่ะทุกคนแค่รู้ว่าความคิดนั้นมันไม่ใช่เรา มันเป็นเพียง อาการของจิตสังขารอาการของนามธาตุ จิตของเรานั้นใสบริสุทธิ์แล้ววิสาก็มายึดตอนแรกก็ยังไม่เห็นว่าจิตของตัวเองบริสุทธิ์หรอกค่ะตอนแรกแต่เชื่อพระอาจารย์ไว้ก่อนเชื่อผู้ที่ท่านรู้แจ้งไว้ก่อนว่าจิตของเรานั้นใสบริสุทธิ์วิสาก็ยึดเอาตรงนี้เลยจิตของเราใสบริสุทธิ์แล้วมันเข้าใจไปอีกว่าความบริสุทธิ์นั้นมันย่อมงดงามอยู่แล้วบริสุทธิ์เนี่ยมันย่อมงดงามอยู่แล้วแต่คำว่าบริสุทธิ์เนี่ยคือมันงดงามแต่เราเอา สมมุติทางโลกว่ามันคือความบริสุทธิ์งดงามมาใช้เรียกเฉยๆนะคะแต่ไอ้ความบริสุทธิ์มันงดงามมากกว่าไอ้ที่เรามาเรียกว่าภาษาสมมุติเนี่ยว่ามันบริสุทธิ์คือมันงดงามมากกว่านั้นลึกไปกว่านั้นใสสะอาดงดงามไปกว่านั้นแต่ขอเรียกว่ามันเป็นความบริสุทธิ์นะคะพอวิสาจับหลักตรงนี้ได้แล้วไอ้ที่ความคิดนั้นมันก็ไม่ใช่เรา ไอ้ความสุขทุกข์พอใจนั้นมันก็ไม่ใช่เรา มันเป็นจิตตสังขารหรือนามธาตุเป็นอาการของจิต แต่เราไม่รู้ จิตเดิมแท้ของเราไอ้ตัวรู้เนี่ยคือมันไม่รู้มันไม่รู้ตัวเองมันไม่รู้ว่า ความสุขความทุกข์นั้นอ่ะมันไม่ใช่ของมันแล้วมันก็ไปยึดไปครอบไปเข้าใจว่ามันเป็นของมันอย่างเงี้ยพอมันรู้ว่าไอ้ความคิดนึกปรุงแต่งอารมณ์หรือการกระเพื่อมขึ้นมีความสุขมีความทุกข์ขึ้นมาอย่างเงี้ยพอมันรู้พอจิตเดิมแท้ของเรามันรู้ว่าตรงนั้นน่ะมันไม่ใช่ของเรา มันก็คลายออกเลยมันไม่เอาเลยเพราะว่าไอ้สิ่งเหล่านี้แหละที่มันทำให้ทุกข์แสนสาหัสทุกข์จนเราต้องร้องไห้เกือบแทบทุกวันทุกข์จนเราไปต่อไม่เป็นจนเราท้อ ทุกข์จนแสนสาหัสบอกเลย เป็นเกือบจะเป็นโรคเครียดอาจจะเป็นแล้วก็ได้แต่ไม่ได้ไปหาหมอก็เลย ก็ซึมก็เศร้าแบบเครียดมีถามในใจคิดอยู่เสมอว่าทำไมธรรมะของพระพุทธเจ้าทำไมถึงยากแท้ ตอนนั้นนะคะพอมาฟังธรรมะพระอาจารย์แล้วอุ้ย ปะโท ตาค้างเลยตอนแรกทำไมเราถึงโง่ขนาดนี้ธรรมะมันอยู่แค่นี้เองแค่รู้ว่าคิดนั้นมันไม่ใช่เราความสุขนั้นมันก็ไม่ใช่เราความทุกข์มันก็ไม่ใช่เราแม้แต่มันเกิดมาจากที่ที่เดียวกันคืออาการของจิต เป็นนามธาตุนั่นเองมันเกิดมาที่เดียวกัน คือจิตตสังไอ ต้นกำเนิดจิตของเราหรือธาตุอันบริสุทธิ์ของเรานั้นเขาไม่ได้เป็นอะไรเขาเป็นธาตุที่ใสสะอาดบริสุทธิ์เป็นดั้งเดิมของเขามาตั้งแต่แรกเริ่มเลยเนี่ย พอมันไปเห็นอยู่ตรงจุดนั้นนะคะโอ้โห มันไม่เอาเลย มันรู้เฉยๆทีเนี้ยมันไม่เอาเข้ามาเลยคือจริงๆแล้วมันก็ไม่มีว่าเอาหรือไม่เอานะแต่มันรู้ว่าสิ่งเหล่านี้แหละที่มันทำให้ทุกข์มันทำให้เราไปเกิดพบแล้วพบเล่าไม่รู้กี่ภพกี่ชาติเข้ามาแล้วเนี่ยมันทำให้เราไปเกิดหลังจากนั้นมันไม่เอาเลยมันรู้ดูน้อมาดูข้างในตัวเองเสมอว่ามันติดมันคล้องมันเกาะมันเกี่ยวในอารมณ์อะไรในความคิดอะไรมันพอมันรู้ปุ๊บ มันก็เห็นว่ามันคลายออกของมันเองเลยเราไม่ต้องไปทำอะไรมัน มันจะคลายออกของมันเองเลยทั้งความสุขทั้งความทุกข์มันก็คลายของมันเองเพราะมันเป็นธรรมชาติของมันอยู่อย่างนั้นมันคือธรรมชาติมันมีหน้าที่คิดนึกปรุงแต่งของมันอยู่อย่างนั้นแค่เรารู้แล้วไอ้จิตเดิมแท้ของเราหรือธาตุบริสุทธิ์เราของเราเนี่ย พอมันรู้ตัวของมันว่ามันคือธาตุบริสุทธิ์มันก็จะไม่ไปข้องเกี่ยวเลยเพราะมันคือสิ่งสกปรกสำหรับมันไปแล้วตอนนี้มันเป็นสิ่งสกปรกที่มันไม่ควรที่จะเอามาข้องเกี่ยวในธาตุบริสุทธิ์อีกเลยนะคะนี่แหละสิ่งที่วิสารู้และก็เข้าใจแต่ก็กว่าที่มันจะมารู้ตรงนี้มันก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะเพราะวิสา มีความทุกข์มีความอวดดีอวดเก่งมาด้วยถึงเข้ามาในกลุ่มก็ยังมีตัวนี้เข้ามาเนี่ยมันยังไม่หมดแต่มันก็ค่อยๆหมดไปหมดไปหมดไปด้วยการฟังธรรมะด่าตัวเองพอมันมีไออารมณ์ อวดรู้อวดดีอวดเก่งขึ้นมาเราก็ด่าตัวเองด่ามันเลยไม่ต้องไปเอามันไว้มันคือสิ่งที่สกปรกมากด่ามันเลยมันมีอารมณ์อวดดีอวดเก่งอวดรู้อวดฉลาดกว่าคนอื่นก็ด่ามันเลย เพราะว่าเราเห็นแล้วว่ามันเป็นสิ่งสกปรกเราเนี่ยไม่ได้ดีอะไรเลยมันไม่มีดีอะไรเลยมันมีแต่ความสกปรกทั้งนั้นเลยเราก็ด่ามันแล้วมันก็ค่อยๆสยบสยบสยบลงของมัน นะคะแล้วทีเนี้ยมันก็เห็นกำลังใจใช่ไหมคะการตั้งสัจจะก็มีส่วนที่สำคัญก็คือกำลังใจเต็มตอนแรกวิสาก็ยังกำลังใจไม่เต็มเราจะรู้ด้วยตัวของเราเองว่าเรากำลังใจของเราเต็มหรือไม่เต็มเราจะรู้ด้วยตัวของเราเองด้วยการโน้มมาดูข้างในเรานี่แหละมันจะเห็นมันจะรู้เลยว่ากำลังใจเราไม่เต็มอ่ะสมมุติว่าเราไม่อยากเกิดพอเรามาตั้งสัจจะว่าเราไม่อยากเกิดแล้วชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายมันจะมีตะหงิดตะหงิดเหมือนมันยังไม่พร้อมที่จะไม่เกิดเนี่ยเราก็ เราก็ดูอ๋อนี่กำลังใจเราไม่เต็มเราก็มาตั้งสัจจะวิสาตั้งสัจจะนั้นสวดแล้วสวดอีกนะคะไม่ได้สวดเฉพาะตอนเช้าตอนเย็นไม่ใช่นะคะวิสาสวดจบสวดใหม่สวดจบสวดอีกสวดจบสวดอีกไม่มีใครรู้วิสาสวดจบสวดอีกสวดจบสวดก็รู้ว่าตัวเองยังไม่เต็มมันต้องรีบเร่งให้มันเต็มเร็วๆเพราะเป็นคนใจร้อนเป็นคนใจร้อนอยากได้อะไรเร็วๆก็สวดแล้วสวดอีกแล้วทีนี้ประมาณ3 วันทำอย่างนั้นแหละ3 วันเวลาที่ไม่มีคนก็เอาละนองนางนบพนมมือแล้วก็สวดแล้วทีนี้ประมาณ3 วันมันเห็นคือมันเห็นอะไรใช่ไหมคะมันเห็นทุกอย่างราบเป็นหน้ากองเลยทีเนี้ย ราบเป็นหน้ากองแบบไหนคือมันหมดมันเห็นราบเป็นหน้ากองมันไม่มีตัวตนแม้แต่สิ่งต่างๆที่มันเดินเหินที่เราเรียกว่าคนนั่นแหละสมมติเนาะทางโลกทางสมมติเขาบอกว่าคนเพื่อจะให้เข้าใจง่ายที่มันเดินไปเดินมารถมันวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ย มันเห็นแล้วมันไม่ปรุงมันเงียบไปหมดเลยมันแค่รู้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ตรงหน้าอยู่ตรงถนนหนทางอยู่ตรงนั้นตรงนี้มันแค่รู้เฉยๆว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างมันเคลื่อนไหวแม้แต่วิสาไปตลาดทุกวันนี้มันว่างมันไม่เหมือนกับเราอยู่บนโลกนั้นไปคนเดียวเลยไปตลาดคนเยอะๆก็ไม่มีคนไม่มีอะไรเลยมันว่างแต่มันก็รู้มันรู้เสมอว่ามันจะเอาอะไรมันจะซื้ออะไรเนี่ยไอ้จิตเดิมแท้มันจะรู้ทุกอย่างว่า เอาอะไรซื้ออะไรต้องการอะไรอยากกินอะไรมันจะรู้เลยเนี่ยสมมุติว่าเราไปซื้อมีกับข้าวเป็นสิบสิบอย่างตั้งอยู่ในหม้อนะคะ แล้วทีเนี้ยบางทีเนี่ยนะ ถ้ามันน้อมดูแต่ข้างในเนี่ยเวลาเราไปเดินตลาดอย่างเงี้ยเราไปเห็นหม้อกับข้าวเป็นสิบสิบหม้อที่ตั้งเรียงกันอยู่ มันรู้นะว่ามันต้องการอะไรข้างในเนี่ยมันรู้เลย บางทีมันพูดไม่ออกมันได้แต่ชี้บอกแม่ค้าว่า เอาอันนี้ถุงหนึ่ง เพราะว่าอะไรเพราะจิตมันไม่ไปปรุงเนี่ยค่ะคือจิตเดิมแท้ของเราแต่มันรู้ว่ามันต้องการอันนี้มันจะเอาอันนี้มันก็ชี้ว่าเอาอันนี้ถุงหนึ่งเนี่ยเห็นไหมคะ มันจะอยู่ว่างๆของมันแต่มันรู้ว่ามันจะเอาอะไรแต่ถ้าจิตตสังขารมันจะบอกอย่างนี้จิตตสังขารถ้าเราส่งออกนอกมันก็จะบอกว่าแม่ค้าเอาต้มไก่ถุงหนึ่งเห็นไหมคะมันก็ไปให้ค่าว่านั่นต้มไก่อันนี้คือจิตตสังขารมันปรุงนะคะแต่มันก็ยังอาศัยจิตตสังขารคือนามธาตุเพื่อที่จะดำรงชีวิตอยู่ทางโลกคือมันจะต้องรู้ว่า ถ้าสมมุติว่าเราชี้บอกว่าเอานี้ถุงหนึ่งเนี่ยมันก็จะแบบ แม่ค้าก็อาจจะ งงๆใช่ไหมคะแต่ถ้าเราส่งออกไปเราส่งจิตตสังขารออกไปเอาแม่ค้าเอาต้มไก่ถุงนึงแล้วเราก็รีบมาดูข้างในเราเหมือนเดิมอย่างเงี้ย แค่นี้แหละค่ะมันก็จบนี่คือการดำรงชีวิตอยู่ทางโลกมันง่ายมากนี่แหละแล้วก็มาตรงที่ว่าวิสาลาบอันหน้ากองคือมันลาบมันก็เห็นความว่างไปหมดเลยมันไม่มีต้นไม้ใบหญ้ามันไม่มีรถมันไม่มีคนแม้แต่นั่งอยู่อย่างเงี้ยเราตัวเองนั่งอยู่อย่างเงี้ย มันก็ไม่มีอย่างเงี้ยมันหายไปหมดเลยมันลาบเป็นหน้ากองเลยมันเห็นที่จิตมันเห็นที่จิตแต่มันก็ยึดไม่ได้นะมันยึดไอ้ความว่างนั้นไม่ได้มันก็ต้องไปรู้อีกมันยังมีละเอียดมากกว่านั้นอย่าไปเชื่อมันมันบอกว่านี่นะว่างแล้วมันบอกนะมันยังเล่นกับนา อวิชชาอยู่มันยังมีอวิชชาอยู่แล้วเราก็ดูความว่างนั้นไปอีกไอ้ความว่างนั้นมันก็สลายไปเลยรู้ไหมถ้าเวลาเรารู้ทันมันสลายไปเลยพอมันสลายไปปุ๊บมันก็กลายเป็นความใสมันใสสะอาดบริสุทธิ์แล้วความใสนั้นเราก็ไม่ให้ค่ามันเราแค่รู้เฉยๆว่ามันใสอ๋อจิตมันบอกขึ้นมาเลยว่า นี่แหละ คืออนัตตา เป็นจิตพุทธะ จิตมันบอกอย่างนี้เลยแล้วทีเนี้ยพอมันเห็นอยู่อย่างนั้นมันสลายไปมันก็สลายไปเราก็ยึดไม่ได้ค่าไม่ได้มันจะรู้อยู่ข้างในแม้แต่มันจะไม่อยากได้อยากมีอยากทำอะไรเพื่อมันให้เป็นอะไรมันจะไม่มีเลยมันจะอยู่อย่างนั้นใสๆของมันอยู่อย่างนั้นแหละแต่มันรู้ตัวเองตลอดเลยมันรู้ทุกอย่างเลยว่ามันเป็นอะไรอะไรอะไรยังไงมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรยุบไม่มันจะรู้ของมันแต่มันไม่ไปให้ค่าในสิ่งเหล่านั้นที่มันรู้มันเห็นเนี่ยค่ะนี่แหละคือการตั้งสัจจะมันดีอย่างนี้นี่เองมันทำให้กำลังใจเราเต็มหรือบารมีเราเต็มนั่นเองท้ายนี้นะคะ
อืม
การที่เราจะหลุดพ้นจากวัฏฏะเราจะต้องแจ้งที่จิตถ้าไม่แจ้งที่จิตไม่สามารถ หลุดพ้นหรือไม่เกิดได้นะคะเราต้องแจ้งที่จิตจงหันมารู้แจ้งที่จิต รู้วิชาแจ้งจิตโดยการฟังธรรมะพระอาจารย์ทีละพระไร้นามไปด้วยกันนะคะวันนี้วิสาก็ อยากจะขอกล่าวคำขอขมากราบขอโหสิกรรมเมื่อก่อนนี้วิสาชอบไปพูดธรรมะโดยที่ไม่รู้แจ้งในธรรมเลยแต่อยากพูดธรรมะเป็นคนที่ชอบพูดมันไม่รู้ว่ามันเอาคำพูดมาจากไหนมันรู้แต่ว่ามันอยากพูดสอนคนบอกคนในทางที่ผิดในทางที่หลงทางปามาสธรรมของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ปามาสธรรมครูบาอาจารย์หรือปามาสธรรมเพื่อนมนุษย์มิตรหรือเพื่อนสรรพสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในทุกโลกทุกภพทุกภูมิที่ได้พบได้เจอกันมาตั้งแต่อดีตชาติเป็นต้นมาจนถึงชาติปัจจุบันนี้วิสาขอสำนึกผิดทั้งหมดทั้งมวลวิสาจะรับผิดชอบทุกๆดวงจิตที่วิสาได้ทำให้ท่านลุ่มหลงทางที่ยืด ยาวนานในวัฏฏะของท่านทั้งหลาย บัดนี้วิสาขอสำนึกผิดทั้งหมด แล้วจะขอเริ่มการให้ธรรมะทุกท่านด้วยการหลุดพ้น พ้นจากวัฏฏะ พ้นจากการไม่เกิดอย่างแท้จริง บัดนี้วิสาขอกราบขอขมาทุกๆดวงจิต ทุกสรรพกิจ ทุกดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหมดทั้งมวลไว้ณโอกาสนี้ สาธุกราบขอขมาเจ้าค่ะ คนพูดนั้นก็ไม่มี คนฟังนั้นก็ไม่มี ขอให้ทุกท่านอย่าได้ยึดในเสียงนี้ เพราะเสียงนี้มันก็ไม่มีอยู่จริง ขอให้ทุกอย่างนั้นมันจบลงที่สัพเพธัมมาอนัตตาติ สาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ